แก ทำไมประตูมันเปิดไม่ออกเนี่ยปลดล็อกหรือยัง โอ๊ย
ปลดล็อกเราจะหญิง
เอาก็นี่ไงนี่ทำไมมันยังเปิดไม่ได้ เนี่ย เอาไม่ไงไอ้นี่โจคือเปิดได้
อยากรู้ไหมคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร วันนี้หม่อมจะพามาทำความรู้จักกับปุ่ม Child Lock หรือล็อคป้องกันเด็ก ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของรถยนต์ค่ะ โดยปุ่มนี้จะทำหน้าที่ล็อกผู้โดยสารด้านในไม่ให้เปิดออกมาได้ ในกรณีที่จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเปิดจากภายนอกเท่านั้น ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นปุ่มป้องกันเด็กๆวัยซนไม่ให้เปิดออกมาในกรณีที่รถขับบนท้องถนนค่ะ หน้าตาในแต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันออกไป วันนี้หม่อมจะพามาทำความรู้จักกับปุ่ม Child Lock ที่อยู่ในรถ City Hatchback คันนี้นะคะ ปุ่มนี้จะอยู่ในบริเวณของประตูผู้โดยสารด้านหลังทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งบางครั้งลูกค้าอาจจะเผลอลืมเปิดใช้งานโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หากผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถเปิดออกมาไม่ได้ ให้ลูกค้าตรวจสอบจากปุ่ม Child Lock ที่อยู่ในประตูผู้โดยสารด้านหลังได้เลยค่ะ หากลูกค้าตรวจสอบแล้วปุ่มนี้ไม่ได้เปิดใช้งาน ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะเรายังมีบริการคอยให้ความช่วยเหลือจาก Honda 24 ชั่วโมง ที่เบอร์ 02-111-1234 ค่ะ
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เธอน่ะไม่รู้อะไรเลยเนาะ
เอาก็ฉันบ่รู้เนาะ